ครับทุกคนตอนนี้น้ององุ่นกับน้องอลินก็มาเล่นโซน น้ำนี่นะครับสวนน้ำสวนน้ำของเล่นเด็กๆโอ้โห เด็กๆกับน้ำนี่เป็นอะไรที่โอ้โห ชอบมากๆเลยไปที่ไหนก็ต้องเล่นเนาะพวกน้ำเอ่ยพวกทรายเอ่ยนี่เล่นกันอย่าเลยสนุกสนาน สนุกสนานนี่เขามีชุด กันน้ำให้ด้วยนี่ชุดกันน้ำชุดกันเปียกนะ นี่สไลเดอร์ครับสไลเดอร์สวนน้ำสไลเดอร์โอ้โห มีพวกปลาต่างๆนี่ปลาต่างๆเด็กๆชอบเลย เด็กชอบเลย ให้ปลาใส่สไลเดอร์โอ้โหโอ้โหสไลเดอร์โอ้โห โอ้อย่างนี้เลย โอ้กี่ชั้นเนี่ย ห้าชั้นสี่ชั้นห้าชั้นวิ่งอย่างนี้เลยรอบใหญ่เลยอืมเป็นตะกร้าเลย พี่องุ่นเอาพี่องุ่นพี่องุ่นต้อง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 วางข้างบนสิลูก ใช่แล้วดูดูโอ้ย อ่ามีตรงนี้ด้วยครับมีตรงนี้ด้วยนี่ ตรงนี้ก็มี พี่องุ่นจะเล่นอะไรดีเล่นอะไรดีโอ้โหมีน้ำตกด้วยน้ำตกแบบนี้เลยสวย น้ำตกอ้าวเป็นน้ำตก อ้าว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 อ่าเล่นโอ้โหทำยังไงโอ้แบบนี้ทำไงเนี่ยโอ้มันหมุนโอ้มันเป็นดูด น้ำหมุนวน น้ำหมุนวนแล้วก็พาลงไปสู่ข้างล่างอ๋อ อ๋อ หืม เอาที่เอาที่มันใส่ใส่ในช่องได้นะลูก ที่ใส่ช่องได้โอ้ เออแปลกดีแฮะอันนี้ นี่เป็นน้ำวน ใส่ไปแล้วก็มันก็ดูดลงข้างล่างแล้วก็ไปโผล่ข้างล่าง อืม โอ้ชอบ โอ้สนุก สนุก สนุกชอบเล่นน้ำพี่มันบอกชอบเล่นน้ำสนุก เอาน้องอลินเอามั่งน้องอลินเอามั่ง เอามั่งโอ้โห จับใส่จับใส่เอาใส่ใส่ จับใส่จับใส่ อ่าให้น้องโอ้มีแบ่งปันเก่งเก่งเก่ง ใช่ต้องแบ่งกันต้องแบ่งกันโอ้ โหเขาแบ่งให้ด้วยเขาแบ่งให้ด้วย แบ่งกัน โอ้น้ำวนอย่างนี้เลย เอ๊น่าสนุกคะ เป็นไงคะ เปียกสิคะ อ้าวเปียกด้วยกันหมดเลยโอ้มีตกปลาได้ด้วย ตกโหตกติดด้วยอ่ะ ง่ายจังอ่ะนะ โหมันง่ายขนาดนี้เลยอันนี้มันอะไรมันไม่ไม่ใช่ปลานี่มันหอยนี่ มีตกปลาตกปลาตกหอยโอ้มันตกง่ายจังอ่ะ สงสัยมันกำลังหิวแน่เลยเนี่ยฮะ กำลังหิวแค่หย่อนเบ็ดไปก็ติดละ ปลาดาวยังติดเลย คือมันเป็นแม่เหล็กมันเป็นแม่เหล็กอ๋อแค่หย่อนไปมันก็ดูดขึ้นมาอย่างนี้ อืม อ๋อ มันเป็นแม่เหล็กดูดได้อย่างนี้อ๋อมันก็เลยง่ายง่ายง่ายๆโอ้น้องอลินตกได้ด้วยอ้าวตกแล้ว โอ้ โอ้สนุกสนาน สนุก สนุก แย่งเด็กเล่นละ โอเค โอ้สนุกอ้าวตกนี่หอยก็ติดติดหมดเลยทุกอย่างเลย ติดหมดเลย ติดหมดเลยโอ้ตกเก่งแฮะโอ้โห เอาหาได้เยอะๆลูกตกได้เยอะๆเดี๋ยววันนี้เราไปทำกับข้าวกัน
ใช่เพราะว่าวันนี้เราจะทั้งวันจนถึง
จนถึงมืดโอเคเดี๋ยวเราหิวเราเอาไปทำกับข้าวกันได้เท่าไหร่ละ
ได้กี่ตัวละ
ได้กี่ตัวแล้วทำอะไรกินเนี่ยวันนี้ น้องอินได้กี่ตัวละ น้องอินตกได้ปลาฉลามเลยเหรอ ปลาฉลามเลยเหรอ ปลาฉลามกินได้ไหมเนี่ย โอ้ตกได้หอยน้องอินตกได้หอยโอ้โหหนูของน้องอินได้เยอะเลย โอ้ได้เยอะเลยครับได้เยอะเลย นี่ โอ้โหของน้องอินได้เยอะเลย ได้เป็นเข่งนะเนี่ย
กลับบ้านแน่เลย
น้องอินได้เป็นเข่งเลยอ้าวติดไหมติดไหม น้องอิน
น้ององุ่น
เล่นกันน้องอินนะ
น้ององุ่นจะคีบตุ๊กตานะคะมาแลกเหรียญก่อนปึ๊บออกมาแล้วเหรียญออกมายังว้าวออกมาแล้วกี่เหรียญดูสิสองเหรียญ
สองเหรียญเอาน้องเล่น
อ่ะน้องอลินมั่ง
ใช่ค่ะ
ใส่เข้าไปเลย
โอเค
โอเค
หยอดไปแล้วหยอดไปแล้ว
อ้าว
ก็
พอแล้วพอแล้วอ่ะป๊าเริ่ม อุ้ยไปแล้วไปแล้ว
กระต่ายคนน้องกระต่าย
พอกระต่าย อ้าวอุ้ยเกิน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 ป๊าป๊าเกินเร็ว
เอาแล้วนะ
โอโอเคยังคิดว่าได้ไหม
บ๊ายบาย
ปึ๊บ อุ้ย ร้อนร้อนร้อน ไม่ได้เลยร้อนร้อนนะ
เหรียญหนึ่งได้ไหม
ฮะ
เอาตัวไหน
ขออีกเหรียญหนึ่งเอาตัวไหน
เอาคิตตี้
เอาตัวเดิมแหละ
เอาคิตตี้
อ่าหนูเอาคิตตี้ เอายอด
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกดอันนี้อย่าเพิ่งกดหนูจับนี้ได้อย่างเดียวเนี่ยแต่หนูอย่าเพิ่งกดถ้าหนูกดอะมันจะมันจะลงเลยนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอเล็งดีๆก่อนเอางุน เราเล็งดีๆก่อน เล็งก่อน
เอาได้ไหม พอแล้วพอแล้วเกิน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 อย่าอย่าเพิ่งกดเกินเอากด
เกิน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  อุ้ยอุ้ยเกือบแล้ว อารีนะใส่ไปเลยอ่ะ
พอแล้วลูก นี่โยกอันนี้โยก
ยกงี้ดูดูงี้
จับโยกไป ไหนแมวไหนแมว อันไหนแมว
อันไหนแมว
อันนั้นไม่ติดกันนี่นี่ตัวนี้ลูก
อารินจะเอาตัวไหน น้องอารินเอาตัวไหนแล้วเร็วได้ไหมเนี่ย
อ้าวได้ไหมกดกด อ่าพ่อปล่อย
โอ้ยไม่ได้เลย สรุปได้ไหม ไม่ได้เลยคีบไม่ได้
สำหรับคลิปนี้นะคะ น้ององุ่นกับน้องอลิก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามให้น้ององุ่นกับน้องอลิด้วยนะคะ กดกระดิ่งดิ้งๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย